ทุกคนแนวผัวแก่มาอีกแล้ว แต่รอบนี้ทั้งชั่วทั้งแก่ทั้งดุทั้งโหด แต่สุดท้ายก็โบจ้า เรื่องนี้เป็น mpreg นะ คือนายเอกท้องได้ ก่อนจะเริ่มขอบอกก่อนว่าเรื่องนี้มี trigger warning ค่อนข้างเยอะนะ มีทั้งความรุนแรงทางเพศและการใช้ภาษา แล้วก็การเหยียดหยามการกดขี่ มีเลือดมีเรื่องเกี่ยวกับการฆาตกรรมอะไรเงี้ย ทุกคนก็ระวังด้วยนะ โอเค เริ่มเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับซงเมยหลัน กับซุนซีเหลียน น้องเมยของเราเนี่ยก็คือเป็นเด็กหนุ่มธรรมดายากจนที่ต้องคอยดูแลยายที่ป่วยติดเตียง ส่วนซีเหลียนน่ะเป็นเจ้าของโรงแรม เจ้าของคาสิโน และธุรกิจอีกมากมายในมาเก๊า ก็คือ feel มาเฟีย เรื่องมันก็เริ่มต้นที่วันหนึ่งเนี่ยอยู่ๆเพื่อนของน้องเมยอ่ะก็มาชวนว่าให้ไปปล้นชายแก่คนหนึ่ง โดยที่เอาอาการป่วยของยายอ่ะมาอ้าง ว่าถ้าไม่ยอมทำอ่ะน้องเมยก็จะไม่มีเงินที่เอาไปรักษายายได้นะแล้วคือยายอ่ะต้องรีบผ่าตัดภายในครึ่งปี ถ้าไม่งั้นน่ะก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิต เพราะว่าแก่มากแล้ว คือตอนแรกตัวน้องอ่ะก็ไม่ได้อยากทำเลย แต่ด้วยความที่ต้องรีบใช้เงินก็เลยตกกระไดพลอยโจรไปด้วย แต่เรื่องมันดันมาใหญ่โต เพราะว่าชายแก่ขัดขืน แล้วตัวเพื่อนน้องเมยเนี่ยก็คือใจร้อนไง เอามีดแทงชายคนนั้นหลายแผลจนบาดเจ็บสาหัส แล้วก็ชิงของไปทั้งหมดเลย หลังจากแยกย้ายกันไปวันนั้นน้องเมยอ่ะก็ไม่สามารถติดต่อเพื่อนได้อีก แล้วก็ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลย ก็คือไม่รู้ว่าเพื่อนหายไปไหน จนเรื่องมันผ่านมาเป็นอาทิตย์และอยู่ๆวันหนึ่งอ่ะน้องเมยก็คือโดนจับไปโดยกลุ่มชายชุดดำซึ่งก็คือเป็นคนของซีเหลียนเนี่ยแหละซีเหลียนก็คือจับน้องเมยกับยายมาเพื่อเค้นถามว่าเพื่อนอ่ะอยู่ที่ไหน แต่ด้วยความที่น้องไม่รู้แล้วก็ติดต่อเพื่อนไม่ได้เหมือนกันซีเหลียนก็เลยจะฆ่าทิ้งทั้งคู่ เพราะว่าแบบไม่มีประโยชน์แล้วอะไรเงี้ยตัวน้องก็คือไม่อยากตายไงแล้วก็ด้วยความที่เป็นห่วงยายก็เลยให้สัญญาว่าจะตามตัวเพื่อนกลับมาให้ได้ แต่ขอให้ไว้ชีวิตน้องกับยายได้ไหมซีเหลียนก็ตกลง แต่ว่าพาตัวยายอะไปไว้ที่อื่นเพื่อเป็นตัวประกัน แต่น้องคือตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจว่าแบบเฮ้ยไปทำอะไรให้อะไรเงี้ยทำไมต้องจับมาทำไมต้องมาทำร้ายกันซีเหลียนก็เลยพาไปที่โรงพยาบาล ไปเจอลุงที่แบบนอนอาการโคม่าอยู่ ก็ feel แบบจำได้หรือยังว่าทำอะไรไว้อะไรเงี้ยแล้วก็บอกน้องว่าเรามาเล่นเกมกัน ถ้าชายคนนี้ตาย เธอกับยายอ่ะก็ต้องตายเหมือนกัน แกคือมันเริ่มต้นมาแบบรุนแรงมาก คือเปิดศักราชผัวชั่วเลย รุนแรงกับน้องมาก แต่คือเรื่องเนี้ยโบมากนะ เพราะอะไร เพราะตอนแรกร้ายกับน้องไว้มากไงถึงจะทำไปเพราะว่าน้องทำผิดก่อนก็เถอะ แต่แกเอาปืนตบหน้าน้อง แกเอาข้าวหมาให้น้องกิน เฮ้ยมันเกินไปไหม ฉันบอกเลยว่าถ้าไม่คลานเข่ากลับมาขอโทษลูกฉันน่ะ ฉันไม่ยกโทษให้นะ ตอนนี้ยังอ่านฟรีนะถึงวันที่ยี่สิบ